โอ้หาข้าวเหนียวอยู่พี่น้องสวัสดีครับมาพบกับ เทพพิทักษ์ พรมมาแก้วครับผมหมกหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้ แม่บ้านเฮ็ดหมกหน่อไม้ไปให้ลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ <laughs> เอ๊ะโดนๆได้กินฝีมือลองเบิ่งเด้อพี่น้อง จังได๋ก็แซ่บคือเก่าครับผม บ่แซ่บบ่ได้เด้แม่นบ่ <laughs> อ่ะ หมกหน่อไม้พี่น้อง นี่ครับผม หมกหน่อไม้ใส่ข้าวเบียร์นะนี่ แซ่บนำกันครับผม ไปนี่ไปนี่ หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้ เทเทเท นี่ อันนี้น้องที่กินบ่ได้ครับผม นี่น้องที่กินบ่ได้มื้อนี้มาซ่า กินทีหลังครับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับผม โอ้หมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่เป็นหน่อไม้ฮวกเนาะ
ตอนแม่ไม่ว่างหรอแม่วันนี้ไม่เข้ามาเลย
ก็จะได้กิน หมกหน่อไม้ครับผมผักบ่หลายพี่น้องผักกรอบนิดหน่อย มีต้นหอมผักกระแยงสด คือเก่าพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้ของมักครับผมนี่ยอด ยอดเอื้อนเอื้อนยอดบักลิ้นฟ้าเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม พี่น้องทีบ่ได้มาดูใกล้ดอกมื้อไหนน้องทีกินอิ่มแล้ว หาหมองไว้กันพี่น้อง โอ้ หิวหิวหิว ตุ่มใส่รถพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้ของแซ่บครับผม
ไหนบอกว่าน้องทีจะไม่เข้ามาใกล้หรอครับ
โอ้ย อดเขากล้องน้ำบ่บ่ได้สิแม่นบ่ <laughs> กินเป็นไหมนะครับ แต่น้องที่ช่วยคุณแม่อยู่ใช่ไหมครับโอ้
บอดอกเขาไม่ได้ช่วยดอก
บ่ได้ช่วยเหรอ มัวเล่นใช่ไหมครับ
ครับ
เอาสักกำหน่อยนะ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนลวกปากคอย <laughs>
ตะไคร้เหรอครับ
หอม
หัวหอม เหรอครับ
ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย <laughs> น้องที่กิน มีหมูปิ้งครับ อืม
ไม่ใช่เอาหัวหอม
ขอหอมหน่อยครับขอหอมหน่อย
เขาเรียกว่าขอหัว หอมหน่อยไม่ใช่นะครับไม่ใช่
มีต้มข้าวเหนียวครับ
หัวหอมหน่อย ไปจ้า
โอ้เจ็บอยู่พี่น้อง หมกไม้แซ่บๆน้ำกันครับผม ยอดผักกระถิน
เรียบร้อย
อ่ะ ต้นใน ยอดอะไรอย่างเนาะพี่น้องลืมซื้อ ใบโหระพาครับผม อืม หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ใส่ข้าวเบียร์เหนียวๆเข้ากันอ้อมๆเลยพี่น้อง ยอดกระถิน อืม แซ่บๆครับผม อืม ลูกโดดลูกโดดพี่น้องผักกระเงียง ผักกระถินอ่อนก็เข้ากันดีพี่น้อง แซ่บหลาย ตบตบ เอาคลิปนี้ก็ เอาตรงนี้พี่น้องเดี๋ยวที่ยาวจนเกินไปบ๊ายบายเดี๋ยวก็เจอกันต่อไปนะครับผมไปเจอในกันคลิปใหม่นะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตกินต่อนะครับผมบ่เบิดบ่เบิด
บายครับ สวัสดีครับ
สามตีนาทีห้านาทีกินบ่เบิดครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับผมครับ
ไปแล้วเด้ อ